เด็กคนนี้โยนหินใส่รั้วกั้น ปรากฏว่ามันเป็นรั้วไฟฟ้าแรงสูง รั้วนี้กั้นระหว่างเด็กสองคน พวกเขาอยู่ในโลกที่ต่างกันสิ้นเชิง บรูโน่เข้าใจว่าเด็กชาวยิวคนนี้ใส่ชุดนอนธรรมดา วันต่อมาบรูโน่เอาขนมจะไปให้เด็กคนนั้น เมื่อเขาไปถึงที่เดิมเด็กน้อยกินขนมอย่างมูมาม จากนั้นบรูโน่โยนบอลเข้าไปในรั้วเพื่อเล่นกับเขา แต่เขากลับรีบเอาบอลกลับคืนเพราะมันอันตรายมาก ไม่นานเสียงนกหวีดดังขึ้นและเด็กน้อยรีบเข็นรถเข็นไปทันที วันต่อมาบรูโน่ดันมาเจอเขาอยู่ในบ้าน นั่นเพราะเขาถูกใช้ให้มาเช็ดแก้วในบ้านบรูโน่ บรูโน่เลยให้ขนมเขาอีกรอบ และทันใดนั้นทหารมาเห็นเข้า เขาตะคอกใส่เด็กน้อย ทำให้บรูโน่กลัวสุดขีดและต้องโกหกไปว่าไม่รู้จักเด็กน้อย หลังจากกลับเข้าห้องบรูโน่เสียใจและรู้สึกผิดสุดๆ วันต่อมาเขารีบวิ่งไปที่รั้ว และเจอเด็กน้อยที่สภาพตาปูด บรูโน่รู้สึกผิดจึงขอโทษเด็กน้อย ทั้งสองจับมือและได้กลายเป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาเล่นหมากรุกด้วยกันทุกวัน วันหนึ่งพวกทหารดูสารคดีเกี่ยวกับชาวยิว ในขณะนั้นบรูโน่ได้แอบปีนดู และเห็นว่าพวกชาวยิวอยู่กันอย่างมีความสุขในค่ายนั้น ภาพที่เห็นทำให้เขาตัดสินใจรีบวิ่งไปที่ค่ายพร้อมกับพลั่ว จากนั้นเขาเปลี่ยนเสื้อเป็นชุดนอน และขุดดินเพื่อแอบเข้าไปในค่าย ทั้งสองค่อยๆเดินไปรอบๆ แต่ภาพที่เห็นกลับไม่เหมือนในสารคดีเลย ไม่มีใครดูมีความสุขเลยสักคน ทำให้บรูโน่เริ่มเอะใจนิดๆ และพอเข้าไปถึงในห้องก็เห็นแต่นักโทษที่ดูไร้วิญญาณ ทันใดนั้นทหารเข้ามาไล่นักโทษ พวกนักโทษถูกเคลื่อนย้ายไปที่อื่น เด็กน้อยทั้งสองไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นเองแม่ของบรูโน่รู้แล้วว่าเขาหายไป และเมื่อพ่อของเขารู้ข่าว ก็รีบให้ทหารออกค้นหาทันที ไม่นานพวกเขารีบวิ่งไปที่ค่ายกักกัน แต่สายเกินไปเพราะบรูโน่ถูกส่งตัวไปอีกห้องเรียบร้อย ทุกคนโดนบังคับให้ถอดเสื้อ เด็กสองคนโดนเบียดด้วยความกลัว พวกเขาจับมือกันไว้แน่น จากนั้นทหารเทอาวุธชีวภาพลงไป ไม่นานเสียงในห้องก็เงียบลง เมื่อพ่อของบรูโน่มาถึงก็สายไปซะแล้ว แม่ของบรูโน่ใจสลายกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคุณคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้